สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โตโน่ ภาคินร้องไห้มือปาดน้ำตาหลังถึงนครพนมแฟนสาวณิชาเคียงข้าง เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์หลังนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ได้ทำโครงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อหาเงินมอบให้กับโรงพยาบาลแต่ไม่วายเจอดราม่าเพราะหลายๆคนมองว่าอันตรายและเสี่ยงเกินไปเนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกหนักพายุเข้าทำไมถึงไม่เลือกหาเงินด้วยวิธีอื่นเพราะการทำแบบนี้ทำให้ลำบากกันทุกฝ่ายล่าสุดทางด้านเพจเก็บรักได้ออกมาโพสต์รูปภาพของโตโน่ ภาคินร้องไห้มือปาดน้ำตาโดยมีแฟนสาวณิชาเคียงข้างไม่ห่างหลังได้รับการต้อนรับจากชาวนครพนมโดยทางด้านเพจดังกล่าวยังได้ระบุข้อความเอาไว้อีกว่าหลายครั้งแล้วที่ได้รับกำลังใจดีๆแบบนี้แต่กัปตันของเราก็กลั้นมาตลอดจนมาวันนี้ที่นครพนมตั้งแต่เดินเข้าร้านอาหารมาทุกโต๊ะให้การต้อนรับอย่างดีมากๆเดินเข้ามาทักทายขอถ่ายรูปและพูดกับกัปตันของเราว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะลูกป้าเป็นกำลังใจให้ทุกคำพูดทุกการกระทำที่ทุกๆคนเข้ามาทักทายเข้ามาให้กำลังใจมันมีความหมายและมีพลังกับพี่โน่มากๆขอบคุณกำลังใจพลังใจดีๆที่มีให้พี่โน่และทีมงานทุกคนจริงๆมันมีความหมายกับพวกเรามากๆมันเป็นพลังที่เราสัมผัสได้ทำให้มีแรงใจมากๆเลยขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ